ดีค่ะนี่ค่ะก๋วยเตี๋ยว เอ่อหมูตุ๋นนะคะเป็ดตุ๋นค่ะทุกอย่างเลยน้องเล็ก ทำอร่อยมากค่ะนี่ค่ะชื่อว่า นี่ค่ะ กะละมังบ้าน ก๋วยเตี๋ยวปราสาทนะคะ อยู่ที่นี่นะคะนี่ค่ะน้องย้ายมาอยู่ตรงนี้ค่ะ สวยงามมากค่ะเดี๋ยวพาไปชมข้างในแต่ตอนนี้ ให้ชมก่อนว่าอยู่ระหว่างไหนนะคะ ตรงนี้ก็จะอยู่อันนี้เส้นไป กับกรุงเทพนะคะ ส่วนตรงนี้เป็น โรงพยาบาลอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะคะที่มองเห็นอยู่นี่ค่ะ ท่านใดสนใจแวะมาทานได้อร่อยมากค่ะ ส่วนทางนี้เราก็จะไปทางอุบลราชธานีค่ะ เส้นทางไปทางอุบลค่ะ สวยงามมากเลยนี่ค่ะ ว้าว สุดยอดอร่อยที่สุดเลยก๋วยเตี๋ยวนี่ที่นี่ นี่ค่ะโอเคทำได้สวยงามค่ะ นี่ค่ะร้านอยู่ที่นี่นะคะชื่อร้าน แล้วก็ เวลาเปิดนะคะเก้าโมง ถึง นี่ค่ะ เรานะคะ สวยงามค่ะฝรั่งบ้านสวนเป็นลูกค้าประจำนะคะตอนนี้เรามาทานที่นี่ เรามาทานที่นี่ค่ะนี่ค่ะโอ้โหสวยงามมาก คุณสามีนั่งแล้วเรียบร้อยกำลังทานแล้วค่ะ ว้าว สวยงามมากค่ะ ร้านสวยงามอลังการมากค่ะ ค่ะท่านใดสนใจแวะมาอุดหนุนได้นะคะอร่อยมากมาย นี่ค่ะ คุณสามีอยู่ที่นี่คุณฝรั่งบ้านสวนสวัสดีค่ะ วนามูบองชู สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีเจ้าของร้านด้วยสวัสดีค่ะ
ค่ะยินดีต้อนรับ
แนะนำสถานที่หน่อยสิคะเผื่อลูกค้าสนใจ
เอ่อบ้านก๋วยเตี๋ยวปราสาทนะคะ
ค่ะ
อยู่เส้นสองสี่ยูเทิร์นที่สองนะคะมาทางฝั่งโรงพยาบาลนะคะแล้วก็จะเจอติดกับปราสาทเชียงกงค่ะ
ค่ะ อ๋อโอเคเนาะคือแยกไฟแดงอำเภอปราสาทตรงที่จะตรงไปทางอุบลเนาะ
ใช่
พอพอเราถึงไฟแดงปุ๊บมันจะมีโรงพยาบาลปราสาทถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่เราจะตรงไปอุบลแต่ทีนี้เราจะต้องยูเทิร์น
แต่ต้องยูเทิร์นที่สอง
ยูเทิร์นที่สองเนาะกลับมา
ค่ะ แล้วก็
แล้วอยู่
เตรียมชิดซ้ายไว้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เนาะแล้วก็ร้านจะอยู่ตรง
แล้วก็จะเจอร้านนี้ละค่ะ
ติดถนนใหญ่เลยเนาะโอเค
ค่ะ ฝากร้านด้วยนะคะ
ค่ะขอพระเจ้าอวยพรเนาะจะมีลูกค้าเยอะๆนี่ค่ะสะอาดสะอ้านมากเลยค่ะ ว้าวสวยงามมากค่ะ รับรองค่ะเราทานประจำรับรองอร่อยมากค่ะ นี่ค่ะเชฟก็หล่อค่ะทุกคนโอ้สุดยอด สวัสดีค่ะโอเค เดี๋ยวไปลง YouTube ให้นะคะว้าวสุดยอดสวยงามค่ะ นี่ค่ะลูกค้า โอ้ขอให้มีลูกค้าเยอะๆค่ะสะอาดมากเลย ที่ทางสะอาดสะอ้านมากค่ะว้าว สวยงามค่ะ โอเคคุณสามีอธิบายสิอร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
อร่อยมากใช่ไหมคะ
ครับ
คุณโมนามุ explain สิอันนี้เป็นอะไรคะหมูตุ๋นใช่ไหมคะ โอเคก๋วยเตี๋ยวกะละมังนี่ค่ะ อันนี้หมูตุ๋นนะคะ ว้าว สุดยอดค่ะนี่ค่ะ อืมน่าทานมากค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นกะละมังค่ะ นี่ค่ะ ว้าว สุดยอด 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 โอเคบดับปีตี้ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ สวัสดีค่ะ เย้พาชม
เห็นมาก
ใช่ค่ะ พาชมต่อเนื่อง นี่ค่ะแปลงผักของน้อง
ต้องคุณครูเหรอคะ คุณครู
ใช่คุณครู
ต้องชมคุณคร
นี่ค่ะ
ู
ธรรมชาติสุดๆ ออร์แกนิกนะคะ โอ้ย ทุกท่านมาทานก๋วยเตี๋ยวที่นี่รับรองค่ะนี่ค่ะ โอ้โห
บอกว่าพี่พัฒน์แนะนำมาด้วยนะคะ
โหระพาได้ค่ะ
เดี๋ยวจะได้ถ้าหมดโปรโมชั่นกระเจี๊ยบหนูจะแถมบอกว่าพี่พัฒน์แนะนำมา
เอ่อโอเคค่ะ บ้านสวนทรงรักแนะนำนะคะ นี่ทุกท่านอย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ อยู่ที่นี่ค่ะ เห็นไหมคะ โอ้โหพริก ที่นี่มีทั้งเอ่อเอ่อเมนูมีอะไรบ้างนะหนู
ตอนนี้เริ่มเพิ่มเมนูกะเพราเป็ดกะเพราหมูเข้ามาค่ะเพราะเราปลูกกะเพรา
กะเพราเป็ดกะเพราหมู
ตุ๋น หมูตุ๋น
แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรามีหมูตุ๋น
แล้วก็ก๋วยเตี๋ยว ค่ะ น้ำตกน้ำใสต้มยำหมูตุ๋นก๋วยเตี๋ยวเป็ดค่ะ
โอ้ว้าว มีตั้งหลากหลายเมนูแน่
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีเพิ่มเมนูเห็นไหมคะ สุดยอดครบจบในที่เดียวค่ะ พี่น้องคะท่านใดสนใจอย่าลืมแวะมานะคะ สุดยอดนี่ค่ะ โอ้โหข่าตะไคร้ใบมะกรูดอยู่ที่นี่ นี่คือออร์แกนิกจริง ๆ ค่ะ เชิญค่ะ เห็นไหมคะ โอ้โห สุดยอดมาก นี่ค่ะมะละกออยู่นี่ค่ะ ส้มตำก็มีนะคะ เมื่อกี้น้องลืมบอกว่ามีเมนูส้มตำว้าว สุดยอด โอ้โห สุดยอดค่ะ สวยงามค่ะ ดีมากมายเลย นี่แหละ สุดยอดค่ะ เชิญนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้คือด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ สวยงามจริงๆ โอ้โห สุดยอด สวยค่ะ สวย เป็นบรรยากาศที่ดีมากเลย นี่ค่ะ ไหนๆก็ถ่ายแล้วเนาะลืม ตรงนี้ค่ะ โอเค ถนนใหญ่อยู่นี่นะคะ นี่ค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเอ่อบ้านก๋วยเตี๋ยวอำเภอปราสาทนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ